ทุกคนนะเช้านี้นี่เปิดมาได้แบบราคาทองคำพุ่งมาทะลุกว่า สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วนะคะ คือแค่จากเดือนที่แล้วเนาะหลายๆคนยังถามว่าแบบราคาทองคำจะไปถึง สี่พัน ไหมนี่คือตอนนี้มา สี่พันสามร้อย แล้วนะนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตนะเอาแค่ ห้า ปีที่ผ่านมาดีกว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน เหรียญนะ สองพัน เหรียญแล้วตอนนี้มา สี่พันสามร้อย ทุกคนคิดว่าราคาทองคำขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะขึ้นเป็นเท่าตัวถูกไหม หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราซื้อทองคำเมื่อ ห้า ปีที่แล้วแล้วยังเก็บไว้อยู่ ถ้าเอามาขายตอนนี้คือกำไรเป็นเท่าตัวนะแล้วทำไมทองคำถึงขึ้นล่ะสามเหตุผลหลักนะที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นขนาดนี้ในช่วงนี้ข้อแรกนะสงครามการค้าเมื่อไหร่นะที่โลกเกิดความไม่แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าหรือสงครามที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นสงครามการค้าเรื่องภาษีเนาะนะคะช่วงนี้แหละนะเป็นช่วงที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าเกิดความกังวลและความกลัวเกิดขึ้นทำให้ทุกคนนะแห่กันมาซื้อทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะคะเพราะการที่ราคาทองคำเพิ่มขึ้นนะมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะเนาะตลาดทองคำตลาดบิตคอยน์นะพุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยปกติแล้วนะทองคำบิตคอยน์นะบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นไปด้วยกันเนาะมันจะมีการแบบโยกย้ายเงินไปไปตลาดใดตลาดหนึ่งแต่ช่วงนี้เขาคือเขาขึ้นมาไล่ๆกันเลยนะคะนั่นคือเกิดความไม่แน่นอนทางด้านสงครามการค้านะทุกคนเลยต้องหาที่หลบภัยแล้วก็ทองคำคือ safe haven และสองดอลลาร์อ่อนค่านะหลายๆประเทศทั่วโลกนะเขาเก็งกันว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทองคำนะเป็นสินทรัพย์ที่เขาไม่ได้มีดอกเบี้ยอยู่แล้วนะคะดังนั้นบางทีพอปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนาะคนก็เลยจะมีการกลับเข้ามาซื้อทองคำกันนั่นเองและสามธนาคารกลางหลายๆประเทศนะเขามีการแห่ซื้อทองคำเก็บมาช่วงหนึ่งแล้วนั่นเลยทำให้มีดีมานะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องบวกกับปัจจัยสงครามการค้าบวกกับปัจจัยในเรื่องของเฟดมันเลยแบบพุ่งปึ้งเลยนะนะโดยสรุปแล้วนะสำหรับตลาดทองคำที่มีการเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะนั่นคือคนกำลังแห่หาที่ปลอดภัยในการเก็บสินทรัพย์เพราะว่าค่าเงินนะถ้าเราเก็บเป็นแบงก์หรือธนบัตรหรือเป็นเงินสดไว้เนี่ยมันจะมีค่าเงินในเรื่องของความอ่อนค่าแข็งค่าเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงที่เงินเฟ้อเนาะเงินที่เราซื้อจับจ่ายใช้สอยนะมันก็มีมูลค่าน้อยลงเปรียบเทียบในเรื่องของหมูปิ้งแล้วกันเมื่อก่อนเราเคยซื้อหมูปิ้งไม้ละสามบาทไม้ละห้าบาทเดี๋ยวนี้คือไม้ละสิบบาทไม้ละสิบห้าบาทนะฮะเงินเรามีเท่าเดิมแต่เราซื้อของได้น้อยลงซึ่งตอนนี้นะราคาทองคำที่พุ่งขึ้นแบบนี้เป็นโอกาสให้กับคนทุกคนมีใครเห็นโอกาสนี้แล้วบ้างหรือยังตลาดทองคำนะฮะในที่นี้เนี่ยปุ๋ยจะแบ่งออกเป็นสามตลาดด้วยกัน หนึ่งคือทองคำที่เป็นแบบ physical ก็คือทองคำแท่งทองคำรูปพรรณที่เราจับต้องได้สองนะคือตลาดที่เป็น อี ที เอฟ หรือพวกกองทุนทองคำต่างๆนะคะสามนะคือตลาดที่ปุ๋ยเทรดอยู่และเป็นโค้ชสอนอยู่คือตลาด ซี เอฟ ดี นะหรือตลาดที่เราเทรดบน เอ็ม ที ไฟว์ นั่นแหละเขามี leverage เป็นคานผ่อนแรงที่ยังน้อยแต่เราสามารถยกของใหญ่ๆได้ด้วยคานผ่อนแรงการเทรดก็เช่นเดียวกันนะฮะปุ๋ยมองว่าจังหวะนี้นะฮะมันคือโอกาสสำหรับทุกๆคนเลยทุกอาชีพนะก็สามารถที่จะซื้อขายทองคำกันได้แต่ไม่ใช่หมายความว่าราคาทองคำพุ่งขึ้นเรื่อยๆจะไม่มีความเสี่ยง เพราะราคาทองคำขึ้นจากความกลัวและเมื่อไหร่ความกลัวหายไปราคาทองก็จะย่อลงมานั่นเองนะมันมีความเสี่ยงแต่ก็มีความเสี่ยงที่มันมีความคุ้มค่าที่ปลายทางที่เราอยากลุ้นที่เราที่มันน่าลุ้นนะเรียกว่ากำไรหอมหวานแล้วกันอ๋ออย่างเช่นถ้าเรามีเงิน หนึ่งแสน บาท ในตลาดทองคำแท่งเราจะซื้อทองคำได้ หนึ่ง บาทกับอีก หนึ่ง สลึงหน่อยๆ แต่ถ้าเป็นตลาด ซี เอฟ ดี นะมี หนึ่งแสน บาท เปรียบเสมือนเรามีเงินประมาณสัก สามพัน เหรียญนะคะ ถ้าเรามีเงิน สามพัน เหรียญนะเราเทรดทองคำตั้งแต่ในช่วง สี่พันสองร้อย นะแล้วเราถือจนถึงทุกวันนี้ สี่พันสามร้อย นะคะ หมื่น จุดนะคะ ถ้าเราเทรด หนึ่ง ไม้เท่านั้นเลยนะ หนึ่งหลอต นั่นคือ เราจะได้เงินทั้งหมด หมื่น เหรียญ แต่ถ้า สามพัน เหรียญเนาะ หนึ่งหลอตออกจะออกเยอะไป อาจจะออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนั่นคือ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ฮะ คร่าวๆเลย สามหมื่นสองพัน บาท สามหมื่นสองพัน บาทกับเงินต้น หนึ่งแสน บาท และกำไรใน หนึ่ง เดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือกำไรที่หอมหวานสำหรับตลาด ซี เอฟ ดี นะฮะที่ทุกคนเนี่ย เข้ามาง่ายๆ แต่ถ้าคนไม่มีความรู้ก็อาจจะเจ๊งได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเรานะจะต้องรู้จุดเข้าและจุดออกอย่างชัดเจนเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีความรู้เนาะ เห็นราคาพุ่งก็คือไล่ราคาซื้อ ถ้าเรามีจังหวะในการซื้อที่ดีนะฮะ และมีแผนเข้าและออกที่ชัดเจน ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างกำไรได้ในตลาดนี้ แต่ถ้าคุณยังไม่มีนะฮะ เราสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรานะ ในกลุ่มของเรามีการวางแผนในทุกๆวัน